สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโต้เอ้ะ พอตแคสต์รายการที่จะพาคนไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจรอบตัว และวันนี้เราจะพาไปดำดิ่งสู่โลกของฮีโร่หลากสีอีกครั้งนะครับ ในชุดสแปนเด็ก นั่นก็คือ Super Sentai นะครับผม
ว้าวถ้าพูดถึง Super Sentai นะครับอ่าผมนึกถึงอะไรไม่ได้เลยนอกจากการต่อสู้แบบอลังการแบบเผาภูเขาเผากระท่อมของเหล่าฮีโร่แล้วก็เหล่าศัตรูครับแล้วก็แน่นอนครับต้องนึกถึงของหุ่นยนต์ยักษ์ใช่ไหมครับที่จะออกมาตอนท้ายปราบศัตรูได้ตอนตอนใหญ่ๆเลยครับ
ถูกต้องเลยครับคุณเซจิครับ วันนี้เราจะมาย้อนรอยหุ่นยนต์ใน Super Sentai กันนะครับว่าจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยเป็นยังไง มีพัฒนาการยังไงบ้าง และมีหุ่นตัวไหนเนี่ยที่น่าจดจำบ้างนะครับผม รับรองว่าคนที่เป็นแฟนคลับเซนไตเนี่ยต้องฟินแน่นอนครับ ส่วนใครที่ไม่เคยดูก็จะได้ความรู้และอาจจะอยากไปหามาดูเลยก็ได้นะครับผม
น่าสนใจมากครับงั้นก่อนอื่นนะครับเรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นกันก่อนดีไหมครับว่าไอเดียหุ่นยนต์ยักษ์ของ Super Sentai เนี่ยมันมาจากไหนมันมีตั้งแต่เริ่มเลยหรือเปล่าครับ
เอ่อคำตอบนี้ครับนั่นก็คือไม่ครับผม หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าหุ่นยนต์ยักษ์เนี่ยเป็นคู่กันกับ Super Sentai มาตั้งแต่ซีรีส์แรกๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Super Sentai เนี่ยซีรีส์แรกอย่างฮิเมสึเซนไตโกเรนเจอร์หรือแจ็คคิวนะครับผม ยังไม่มีหุ่นยนต์เลยตั้งแต่แรกนะครับผม
อ้าวเหรอครับงั้นซีรีส์ไหนเป็นจุดเริ่มต้นในการมีหุ่นยนต์ยักษ์เหรอครับ
จุดเริ่มต้นของหุ่นยนต์ยักษ์ใน Super Sentai นะครับที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยในถึงทุกวันนี้นะครับมาจากซีรีส์ที่ชื่อว่า Battle Fever J นะครับผม
อืม
ออกอากาศครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ มีแนวคิดเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากกัปตันอเมริกา และก็ของ Marvel Comics นะครับผม แต่สำหรับแต่ที่สำคัญคือหุ่นยนต์เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจเนี่ย มาจากอนิเมะที่ชื่อว่า Mazinger Z นะครับผม
อ๋อ
ใช่และชื่อของหุ่นยนต์ใน
ไม่เก่ามาก
Battle Fever J เนี่ยชื่อว่า Battle Fever Robo นะครับผม
ครับโอ้โฮเป็นอะไรที่แบบ เป็นครั้งแรกที่มีหุ่นยนต์ยักษ์ที่เป็นของในขบวนการ Battle Fever J ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือถ้าในตอนนั้นเนี่ยไม่มี Mazinger Z คอยเบิกทางให้ก็
อือฮึ
ไม่มีหุ่นยนต์แล้วครับ
ครับผม
ครับ หลักๆเลยนะครับ ก็มีเพิ่มความน่าสนใจในด้านตัวของรายการ แล้วก็สร้างจุดขายใหม่ๆให้กับของเล่นนะครับ เพราะในยุคนั้นเนี่ยหุ่นยนต์ยักษ์เนี่ยแบบรวมร่างเนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ในซีรีส์อนิเมะแนวหุ่นยนต์ต่างๆเนี่ย ก็อย่างมาชินก้า
ครับผม
อย่างมาชินก้า Z หรือเกรเตอร์โรโบนะครับผม ทางโตเอเนี่ยได้เห็นจุดนั้นก็เลยหาได้เอาโอกาสนั้นอะมานำมาปรับใช้ใน Super Sentai นะครับผม
อืมเห็นว่ามีเริ่มมาปรับปรุงแล้วก็เริ่มมีเป็นแบบเอกลักษณ์ของแต่ละเองใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เข้าใจแล้วครับว่ามันคือกับการผสมผสานและการแสดงความนิยมกับการสร้างสิ่งใหม่ๆนั่นเองครับ
ใช่ครับ <coughs> หลังจาก Battle Fever J นะครับ หุ่นก็กลายเป็นส่วนสำคัญที่ขาดไปไม่ได้ของ Super Sentai มาจนถึงทุกวันนี้นะครับผม ก็คือมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม
การพัฒนาตอนต่อเนื่องนี่มันพัฒนากันยังไงบ้างครับ
เราจะเห็นความหลากหลายมากขึ้นนะครับผมในช่วงแรกๆเนี่ย หุ่นยนต์เนี่ยมักจะเป็นยานพาหนะเดี่ยวๆก่อน ที่ฮีโร่ขับอย่าง
ครับผม
Battle Fever Robo เนี่ยครับ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ตัวเดี่ยวๆเลยที่ยังไม่มีการรวมร่างเนี่ย
อืม
แต่พอมาถึงซีรีส์ Denshi Sentai Denji Man ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยครับ ก็มีไดเดนจินนะครับ ที่เป็นยานอวกาศของหุ่นของเดนจิแมนนะครับที่สามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับผม
ครับ อ๋อ
แล้วก็อีกซีรีส์นึงครับ ก็คือไทโยเซนไตซันวอลแคนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผม
อือฮึ
ก็มีหุ่นยนต์ที่เกิดจากการรวมร่างของยานพาหนะสองลำนะครับ ก็คือ Sun Vulcan Robo นะครับผม
ครับผมโอ้โฮนี่เป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นของการรวมร่างที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม เออพัฒนาไปไกลมากครับผม ในยุคตั้งแต่ แปดสิบ และ เก้าสิบ เนี่ย ถือว่าเป็นยุคทองของการรวมร่างเลยก็ว่าได้นะครับผม
อืม
ซีรีส์อย่างโชเดนชิไบโอแมนเนี่ยครับ ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เนี่ย มีหุ่นที่รวมร่างกันเนี่ยสองแบบนะครับ นั่นคือ เอ่อ ไบโอโรโบและไบโอดากอนนะครับผม ซึ่งเป็นยานแม่หรืออย่างโชชิเซแฟลชแมนเนี่ยครับ
อืม
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เนี่ย ที่มีแฟลชคิงแล้วก็ไททันบอยเนี่ย ซึ่งมีรูปแบบการรวมร่างที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ครับแล้วก็หุ่นที่หลายคนน่าจำได้ดีอย่างอย่างหุ่นโชโจเซนไตไลฟ์แมนของปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดเนี่ยกับโชจินเซนไตเจ็ตแมนนะครับเป็นหุ่นที่ทุกคนน่าจำได้ดีว่ามีเอกลักษณ์เป็นยังไงในการที่แบบเอายานรบมารวมร่างกันเนาะของเจ็ตแมนอย่างนี้
ใช่ครับ ก็อย่างที่คุณเซจิพูดนะครับ คือสองเรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับ อย่างไลท์แมนเนี่ยเป็นซีรีส์แรกที่มีหุ่นยนต์สองตัวหลักต่อสู้พร้อมกันได้นะครับ ก็คือไลท์โรโบและไลท์โบเซอร์นะครับผม ทำให้การต่อสู้มีความหลากหลายมากขึ้น
อืม
ส่วนเจ็ตแมนเนี่ยก็มีเจ็ตอิคารอสและเจ็ตการูด้านะครับผม ที่เป็นหุ่นแยกกันแต่สามารถรวมร่างเป็นเกรทอิคารอสได้นะครับผม สร้างความตื่นเต้นและความน่าตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมมากๆเลยครับ ส่วนผมผมก็ชอบนะ ผมเจ็ตแมนอ่ะเป็นซีรีส์ที่แบบว่า น้ำเน่า
เออเป็นซีรีส์ดราม่าดราม่าเรื่องหนึ่งเหมือนแบบดูดูละครไทยเนาะ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เป็นหุ่นยนต์เขาก็น่าสนใจด้วยโดยการเอาแบบว่านกต่างๆมาเป็นเครื่องบินเจ็ตแล้วก็เอามารวมร่างกันแบบเป็นเครื่องบินแล้วก็มารวมร่างกันเป็นหุ่นยนต์ตัวเดียวอะ
ใช่ เจ๋งเจ๋งครับผมผมชอบนะ
ครับผมว่าการพัฒนาที่สำคัญก็อย่างแบบว่าเรื่องสัตว์เทพหรือว่าตำนานอะก็เอามาผสมผสานกับเป็นหุ่นยนต์ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ก็ยกตัวอย่างซีรีส์อย่าง เคียวริวเซนไตจูเรนเจอร์ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับผม
อืม
หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ Power Ranger นะครับผม นี่แหละครับ คือหุ่นยนต์ในเรื่อง ไม่ได้มาจากการรวมร่างของยานพาหนะอย่างเดียวครับ แต่เป็น Beast God ก็คือสัตว์เทพนะครับผม อย่างเช่นพวกไดโน้เสาร์
โอ
เสือเขี้ยวดาบ หรืออะไรพวกนี้ครับ
โอ้
ที่มีชีวิตและมีความคิดเป็นของตัวเองครับ อย่างไดจูจิน หรือดากอนซีซ่านะครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้หุ่นยนต์เนี่ยมีมิติมากขึ้นครับผม
อืมซึ่งตอนนั้นเป็นอะไรที่แบบโด่งดังมากแล้วแบบหุ่นยนต์เป็นอะไรที่ตาตึงใจแล้วก็
ใช่
ทางบันไดก็ผลิตซ้ำบ่อยมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเก็บง่ายนะแล้วก็หาง่ายด้วยครับใช่ไหม
ใช่ เอ่อ จะเรียกว่าหาง่ายได้ไหมอ่ะหาง่ายนะ แต่ราคามันแรง
ใช่แต่ว่าเพราะว่ามันต้องผลิตเรื่อยๆไงเพราะเมื่อความรับความนิยมอะมันก็ยังดีอยู่ถึงปัจจุบัน
ใช่ ครับผม
เอกลักษณ์และความหมายหุ่นยนต์ที่น่าจดจำ พอพูดถึงหุ่นยนต์เนี่ยนะครับผมนึกถึงหลายๆตัวเลยครับไม่ว่า จะเป็นตัวไหนก็ตามคุณอิ๋วเนี่ยมี หุ่นยนต์ตัวไหนที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของตัวเองที่น่าจดจำเป็นพิเศษไหมครับ
โห เยอะมากเลยนะครับ ถ้าให้เลือกจริงๆนะ ก็มีหลายตัวที่ผมประทับใจเป็นพิเศษครับ แต่ถ้าเอาตลอดชีวิตของผมนะ
อืม
ผมมีสี่ตัว อ่าเริ่มตัวแรกก่อน
ครับ
ตัวที่ผมชอบมากที่สุดเลย อาบาเรนโอ จากบาคูริวเซนไตอาบาเรนเจอร์ในปี สองพันสาม นะครับผม แน่นอนครับว่าตัวเนี้ย อือหือ จะพูดไงดี ก็เป็นการนำแนวคิดของไดโนเสาร์ที่ได้ต่อจากจูเรนเจอร์เนี่ยครับ
อา
ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์อย่างเต็มตัวครับ ซึ่งมีความเรียบง่าย แต่ทำให้เป็นที่น่าจดจำมากเลยนะครับผม
ครับ
อ่ะ ตัวที่สองครับ เกาคิงจาก เฮกจูเซนไตกาโอเรนเจอร์ในปี สองพันหนึ่ง นะครับผม ตัวเนี้ยมาพร้อมกับคอนเซปต์ของ Power Animal หรือสัตว์พลังงานนะครับผม ที่สามารถรวมร่างและเปลี่ยนชิ้นส่วนได้หลากหลายรูปแบบ ทำให้เกิดหุ่นยนต์ที่มีความสามารถและรูปลักษณ์ ที่แตกต่างกันออกไปมากมายเลยครับผม เลยสร้างความสนุกสนานและส่งเสริมจินตนาการได้อย่างยอดเยี่ยมครับผม ที่พูดมาก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่า ตัวกาโอเรนเจอร์เนี่ย
ครับ
ของเล่นออกมาเนี่ยมันมีสัตว์เยอะมาก ซึ่งเราถอดเปลี่ยนได้หลายแบบเหมือนเลโก้ครับ
เปลี่ยน combine เป็น combo ของตัวเองได้เลย
ใช่
อ๋อ
เราทำ combo แบบไม่มีในหนังก็ได้เหมือนกันครับ
โอ้
ใช่ อ่ะ ตัวที่สาม เดกาเรนเจอร์โรโบจากซีรีส์โทคุโซเซนไตเดกาเรนเจอร์ในปี สองพันสี่ นะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่เน้นแนวคิดเรื่องรถและเครื่องบินตำรวจนะครับ ที่นำมารวมร่างกันแต่ละดีไซน์ ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ และยังสามารถนำรถตำรวจ ชิ้นอื่นๆเนี่ย สามารถมารวมร่างหรือว่ามาช่วย support ได้นะครับ แม้กระทั่งฐานทัพของเดกาเรนเจอร์เองเนี่ยก็สามารถแปลงเป็นหุ่นยนต์ได้เหมือนกันนะครับผม
ฮะเป็นหุ่นยนต์ได้เลยเหรอ
ใช่แล้วโตโคตรใหญ่
ตัวใหญ่มากเหรอ
ใหญ่มาก ใช่ ขนาดแบบเดกาเรนเจอร์โรโบเนี่ยแม่งโตกระจ้อยนึงไปเลย
โอ้
ใช่ ต่อมาครับ ตัวสุดท้ายตัวที่สี่นะครับผม
ครับ
มาจิคิงจากซีรีส์มาโฮเซนไตมาจิเรนเจอร์ในปี สองพันห้า นะครับผม เป็นหุ่นยนต์ที่เน้นแนวคิดเรื่องของธาตุทั้งห้านะครับผมที่สามารถนำมารวมร่างกันได้สองแบบก็คือโหมดมังกร แล้วก็รวมร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับผม แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยก็มีลักษณะแตกต่างออกไปอย่างสีแดงเนี่ยเป็นอัศวินนะครับผม
ครับ
ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นมิโนทอร์ในตำนานกรีก ส่วนสีชมพูเนี่ยเป็น
อืม
fairy เลยเป็นนางฟ้าสวยงาม สีฟ้าเป็นนางเงือกนะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ยเป็นนก
ผมก็ชอบ Magic King เหมือนกัน
ใช
เป็น่เรื่องที่ผมดูแรกๆแล้วก็รู้สึกว่าชอบในทั้งคอนเซปต์ทั้งตัวหุ่นยนต์ด้วยครับ
ครับ
ซึ่งมีตัวหนึ่งที่ผมก็ชอบมากเหมือนกันตั้งแต่ตาม Super Sentai มาผมชอบของคิวเรนเจอร์ที่มันเป็นยานอวกาศต่างๆแล้วก็มีลูกแก้วที่เป็นคอสำคัญเนาะ
ครับผม
ก็เลยแล้วมันสามารถเหมือนของกาโอคิงเลยคือ modify ได้เลยว่าเราจะสร้างแบบหุ่นยนต์แบบไหนหลากหลายรูปแบบสามารถเอาแขนมาเป็นขาได้จะเอาขาเป็นแขนก็ได้เป็นอะไรที่แบบว่า
อืม
เออมันหลากหลายดีเนาะ
ครับผม
ซึ่งผมเห็นด้วยนะครับกับ เอ่อกาโอคิงที่มันน่าจดจำแล้วของเล่นออกมาเยอะมาก
ใช่ครับ แล้วในยุคหลังๆเนี่ยก็มีการนำเสนอหุ่นยนต์ในรูปแบบที่แปลกใหม่มากขึ้นนะครับผม อย่างเช่นหุ่นยนต์ที่สามารถแปลงร่างได้หลายโหมดอย่างโทคิวโอจาก รัชชะเซนไตโทคิวเจอร์นะครับผมที่จากตอนแรกเป็นรถไฟแล้วมาประกอบร่างเป็น หุ่นยนต์นะครับ หรือ จูโอคิงจาก โดบุสุเซนไตจูโอเจอร์นะครับที่เป็นลูกลูกบาศก์ครับ
ลูกบาก
ใช่มาต่อกันและแปลงร่างกลายเป็นหุ่นยนต์นะครับผม
ครับผม มันแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งของ Super Sentai ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ หุ่นยนต์ใน Super Sentai เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เพียงตัวละครรับเชิญอย่างเดียวนะครับผมที่ออกมาในตอนท้ายเนี่ยเมื่อจบการต่อสู้เท่านั้น แต่ว่ายังมีบทบาทสำคัญมาก เลยนะครับผม
แล้วมันมีความบทบาทสำคัญยังไงกับตัวเนื้อเรื่องบ้างครับ
อันดับแรกเลยครับคือมันเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะนะครับผม ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูเนี่ยขยายร่างจนใหญ่ยักษ์เนี่ยหุ่นยนต์ยักษ์เนี่ยนี่แหละครับที่จะออกมา ต่อสู้มันคือความหวังสุดท้ายของมวลมนุษย์นะครับที่เหล่าฮีโร่ต้องต้องต่อสู้ไปด้วยกันกับเหล่าหุ่นยนต์นะครับผม
สำคัญยังไงบ้างครับ จริงด้วยครับมันเหมือนเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอาล่ะชนะแน่ๆ
นอกจากอ่านอกจากนี้มันยังเป็นแบบเครื่องมือในการเล่าเรื่องนะครับผม บางครั้งหุ่นยนต์เนี่ยก็มีบทบาทในการช่วยเหลือฮีโร่ สถานการณ์คับขันนะครับหรือเป็นตัวเชื่อมโยงกับตำนานและประวัติศาสตร์ของเรื่องนั้นๆนะครับอย่างเช่น หุ่นยนต์ที่ ต้องมาหาหรือหุ่นยนต์ที่ต้องปลดล็อกพลังใหม่ๆนะครับผม
และที่สำคัญนะครับคือเรื่องของเล่นใช่ไหมครับ
ครับ ก็คือหุ่นยนต์ของเซนไตเนี่ยเป็นหนึ่งในสินค้าหลักที่ทำรายได้มหาศาลให้กับบันไดหรือโตเอะนะครับผม การออกแบบหุ่นยนต์เนี่ย ทำให้มีลูกเล่นและการรวมร่างที่มีความหลากหลายมากขึ้นและความสวยงามครับผม จึงเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่ามันคือสิ่งที่ดึงดูดเล็ก สิ่งที่ดึงดูดเด็กๆเนี่ยให้นักสะสมเนี่ยควักกระเป๋าเงินซื้อนะครับผม
นี่แสดงว่าเบื้องหลังความมันของการต่อสู้หุ่นยนต์เนี่ยมันมีปัจจัยทางธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ เราก็ได้เห็นแล้วครับว่า Super Sentai เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนและพัฒนารูปแบบของหุ่นยนต์เนี่ยมาโดยตลอดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนหุ่น หรือว่าการเพิ่มลูกเล่นในการรวมร่าง หรือแม้แต่การใส่คอนเซปต์ใหม่ๆเข้ามานะครับผม
แล้วคุณอีโวคิดว่าอนาคตหุ่นยนต์ Super Sentai จะเป็นยังไงต่อไปครับ
อืม ถ้าตามความคิดผมใช่ไหม ผมคิดว่าเราได้เห็นความพยายามในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับผม ก็คืออาจจะมีการนำเทคโนโลยี ซี จี ไอ เนี่ยมาใช้มากขึ้นนะครับ เพื่อสร้างฉากต่อสู้ให้อลังการกว่าเดิม หรืออาจจะมีการนำเสนอหุ่นยนต์ที่มีความฉลาด หรือมีปฏิสัมพันธ์กับฮีโร่มากขึ้นก็ได้ครับผม ที่สำคัญก็คือมันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของ Super Sentai ที่ดึงดูดผู้ชมทุกเพศทุกวัยเนี่ยต่อไปเรื่อยๆครับผม
ฟังวันนี้รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปวัยที่กำลังดู Super Sentai ตอนเด็กๆแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็หุ่นยนต์แต่ละตัวที่มันมีความทรงจำดีๆทำให้เรานึกกลับไปถึงอยู่นะครับ
ใช่เลยครับ แล้วก็หวังว่าวันนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินกับการย้อนรอยหุ่นยนต์ใน Super Sentai ของเรานะครับผม
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการโต้เอ็กซ์ พอดแคสต์ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเซจิ
และผม อีโวครับ ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
スーパー戦隊地球のピンチいつだって救った戦士誰だ。ガオレン百獣吠えまくり、忍びの風引かハリケンジャー、爆竜ガスだ暴れんじゃ、デカレ宇宙の偵察官、魔法の家族だマジレンジャー、プリンセス探すで冒険者、激練中堅修行中、エンジン相棒ゴーンジャー、真剣侍チャンバラだ、変身がカードランコ戦車、伝説を作るぜ我らスーパー戦隊。みんな憧れる Everyday 後悔 Let's go Pirates いつも僕らのナンバーワンで最高 Yes しびれる海賊戦隊ゴー開じゃ。